ข้อสามสิบห้า แขวนแผ่นเหล็กชนิดเดียวกันมีความหนาเท่ากัน แต่มีขนาดต่างกันดังภาพ แผ่นที่หนึ่งมีขนาดสามคูณหนึ่งเซน แผ่นที่สองมีขนาดสามคูณสองเซน แผ่นที่สามมีขนาดสองคูณหนึ่งเซน และแผ่นที่สี่มีขนาดสองคูณสองเซน โจทย์ถามว่า ถ้าตีแผ่นเหล็กด้วยแรงเท่ากัน เสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร กอไก่แผ่นที่หนึ่งเสียงสูงกว่าแผ่นที่สาม ขอไข่แผ่นที่สองเสียงสูงกว่าแผ่นที่หนึ่ง คอควายแผ่นที่สองเสียงสูงกว่าแผ่นที่สี่ งองูแผ่นที่สามเสียงสูงกว่าแผ่นที่หนึ่ง จอจานแผ่นที่สามเสียงสูงกว่าแผ่นที่สี่ ชอชิงแผ่นที่สี่เสียงสูงกว่าแผ่นที่สองอ่ะทีนี้เรามาดูนะ เขาถามถูกไหมว่า ถ้าเรามีเหล็กวางกันอยู่สี่อันตามที่เราได้ดูภาพไปแล้วเนาะ ถ้าเราตีเหล็กด้วยแรงขนาดเท่าๆกัน เสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร เราก็เริ่มดูเลยว่าปึ๊บ เขาบอกว่าก็ เอ้ย ขอโทษนะ ก่อนที่จะมาดูช้อยพี่อยากให้น้องเข้าใจหลักการก่อน ถ้าว่าถ้าเข้าใจหลักการปุ๊บโจทย์ข้อนี้ง่ายขึ้นมาทันทีเลย น้องต้องรู้ก่อนว่าสมมตินี่คือแผ่นถูกไหม แล้วน้องก็เอามือจับปุ๊บ อ่ะ จับไม้ไปตี ปึ้ง เกิดเสียงขึ้นมา โจทย์ก็ถามว่า เฮ้ย เสียงเนี่ยมันเกิดจะขึ้นได้ยังไง น้องก็ต้องรู้ก่อนว่า พี่ถามว่าเสียงเกิดขึ้นจากอะไร เสียงเกิดขึ้นจากการสั่น จำไว้เสมอว่า ถ้าเกิดไม่มีการสั่นไม่เกิดเสียงแน่นอน สมมติพี่จับเหล็กอยู่ จับเหล็กเนี้ย น้องมาตีปุ๊บพี่จับไม่ให้มันสั่นจะเกิดเสียงไหม ไม่เกิด เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุถูกไหม และการสั่นสะเทือนเนี้ยก็ผ่านตัวกลางมาเรื่อยๆ พอเข้าหูของคนเราเราก็ได้ยินถูกไหม ซึ่งเข้าหูไปมันก็จะผ่านกระดูกหรือผ่านส่วนต่างๆ ซึ่งมีขยายเสียงแล้วก็เข้าสู่ระบบต่างๆของร่างกาย อันนี้ก็ เรื่องต่อไปเรื่องที่น้องจะต้องมาเรียนต่อไป อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะ พี่แค่อธิบายสั้นๆคร่าวๆ เมื่อเรารู้ว่าเสียงเกิดจากการสั่น น้องก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเสียงไหนเนี่ยจะมีเสียงสูงเสียงต่ำ ถูกไหม น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าสมมติถ้าวัตถุหนึ่งสั่นด้วยความถี่มากๆ ฟืด ความถี่มากๆเลย F คือ frequency ถูกไหม ถ้าสั่นด้วยเสียงที่มีความถี่สูง พี่ถามว่าการที่มีความถี่สูงแสดงว่าอะไร แสดงว่าก็ต้องเกิดเสียงสูงถูกไหม น้องเคยเห็นถูกไหม เสียงวิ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 มันเกิดจากเสียงที่มีความถี่สูงก็เป็นเสียงสูง แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงสั่นที่เกิดจากเสียงที่มีความถี่ต่ำล่ะ ถ้าสั่นด้วยความถี่ต่ำแบบตึงตึงตึงเสียงมันก็จะหึงหึงหึงเสียงต่ำนั่นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่สั่นแล้วมีความถี่สูงเสียงจะสูง สั่นแล้วมีความถี่ต่ำเสียงจะต่ำ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าวัตถุอะไรมีเสียงที่มีความถี่สูง วัตถุอะไรที่มีเสียงที่มีความถี่ต่ำ เสียงที่มีความถี่สูงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นโดยที่วัตถุนั้นน่ะจะต้องมีขนาดเล็กๆถูกไหมความยาวน้อยๆเพราะว่าอะไรยิ่งมีขนาดเล็กยิ่งสั่นได้ง่ายสั่นง่ายก็แสดงว่าสั่นเยอะสั่นแรงถูกไหมก็เกิดเป็นเสียงสูง ส่วนเสียงต่ำเนี่ยก็เกิดกับวัตถุที่มีขนาดใหญ่ๆหรือมีความยาวมากๆเพราะว่ามันจะสั่นได้ยากกว่าก็เกิดเป็นเสียงต่ำนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อน้องเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บน้องก็จะเข้าใจหลักการของการเปรียบเทียบกันของโจทย์ซึ่งโจทย์เขาให้มาทั้งหมด ทั้งหมดหกตัวเลือกถูกไหมน้องก็มาเปรียบเทียบกันกอไก่บอกว่าแผ่นที่หนึ่งเสียงสูงกว่าแผ่นที่สาม แผ่นที่หนึ่งอันนี้กับแผ่นที่สามอันนี้อันไหนขนาดใหญ่กว่าแผ่นที่หนึ่งใหญ่กว่าชัดเจนเลยถูกไหมบอกแล้วว่าถ้าแผ่นใหญ่กว่าสั่นยากกว่าเสียงต้องต่ำกว่าแต่โจทย์บอกว่าเสียงสูงกว่าผิดหรือถูกผิดถูกไหม ส่วนข้อขอไข่บอกว่าแผ่นที่สองเสียงสูงกว่าแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองกับแผ่นที่หนึ่งอันไหนใหญ่กว่าแผ่นที่สองถูกไหมแผ่นที่สองใหญ่กว่าสั่นยากกว่าถูกไหมสั่นยากกว่าก็ต้องสั่นด้วยความถี่ที่ต่ำกว่าเสียงต้องต่ำกว่าข้อนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อคอควายบ้างล่ะแผ่นที่สองเสียงสูงกว่าแผ่นที่สี่แผ่นที่สองแผ่นที่สี่อันไหนใหญ่กว่าแผ่นที่สองใหญ่กว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอาแผ่นที่สองไปสั่นปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมันก็สั่นได้ยากกว่าความถี่ก็ต้องต่ำกว่าเสียงต้องต่ำกว่าถูกไหม ส่วนข้ององูบอกว่าแผ่นที่สามเสียงสูงกว่าแผ่นที่หนึ่งล่ะแผ่นที่สามเสียงสูงกว่าแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สามเล็กกว่าแผ่นที่หนึ่งถูกไหมเล็กกว่าสั่นได้ง่ายกว่าความถี่ต้องสูงกว่าเสียงก็เลยต้องสูงกว่าอันนี้ถูกต้อง ส่วนข้อจอจานบอกว่าแผ่นที่สามเสียงสูงเท่ากับแผ่นที่สี่ สามกับสี่อันไหนใหญ่กว่าสี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นสี่ใหญ่กว่าสั่นยากกว่าความถี่ต้องต่ำกว่าเพราะฉะนั้นจะเท่ากันไหมไม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นที่สี่เนี่ยมีความถี่ต่ำกว่านั่นเอง ส่วนข้อชอชิงล่ะแผ่นที่สี่สั่นด้วยเสียงสูงกว่าแผ่นที่สอง สี่กับสองอันไหนใหญ่กว่านะสองถูกไหมเพราะฉะนั้นสี่ต้องสั่นง่ายกว่าความถี่ต้องมากกว่าเสียงต้องสูงกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นในทั้งหมดหกข้อข้อที่ถูกต้องคือข้ององูกับข้อชอชิงนั่นเองตอบสองข้อนี้นะสรุปอีกครั้งหนึ่ง เสียง เกิดขึ้นได้ยังไงนะเสียงเกิดจากการสั่นถูกไหมการที่เราได้ยินเสียงแสดงว่าเสียงสั่นน้องต้องมากระทบที่บริเวณใบหูของเราแล้วส่งเป็นสัญญาณไปทางระบบประสาทต่างๆเลยได้ยินเสียงทีนี้การจะรู้ว่าเอ้ยมันเกิดเสียงแล้วนะแต่เสียงแต่ละอันจะเกิดเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำดูยังไงเสียงสูงแสดงว่ามีการสั่นเยอะการสั่นเยอะได้แสดงว่าวัตถุนั้นจะต้องมีขนาดเล็กถูกไหมเพราะมันจะสั่นได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นเสียงต่ำล่ะเสียงต่ำแสดงว่าวัตถุมันขนาดใหญ่ถูกไหมมันสั่นยากกว่าก็เลยเป็นเสียงต่ำนี่คือหลักการที่ทำให้น้องคิดโจทย์ข้อนี้ได้ก็จะทำได้นั่นเองนะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องสองข้อของข้อนี้ก็คือข้ององูกับข้อชอชิงนั่นเองนะเพราะว่าทั้งแผ่นที่สามและแผ่นที่สี่ที่มีเสียงสูงกว่าเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีขนาดเล็กกว่าสั่นได้ง่ายกว่าความถี่เลยสูงกว่านั่นเองนะคะตอบข้ององูกับชอชิงนะคะ